สวัสดีครับช่องหมอแกนแดนหลังเมืองหรือหมอแกน แชนแนล นะครับวันนี้จะชวนทุกคนมาเดินเล่นย่าน พร้อมพงษ์กัน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือสุขุมวิท ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง ตรงสวนเบญจนะครับ คือห้าง เอ็ม ควอเทีย นะครับผมยืนอยู่ถ่ายอยู่อัปเดตให้ทุกคนได้ชมยามนี้นะครับ ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ หรือตรงข้ามกันก็ห้าง เอ็มโพเรียม นะครับ นี่คือสวนเบญจสิริ เบญจกิติอะไร หรือห้าง เอ็มโพเรียม นะครับ ข้างบนบรรยากาศ บี ที เอส นะครับ สกายวอล์ก ไปชมบรรยากาศห้างเลย คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ครับ ธรรมดาครับเยอะ ก็มีนักท่องเที่ยว เดินตามร้านก็จะเป็นเท่าไหร่ ในห้างแน่ๆนะครับเยอะข้างนอกมันร้อนนะครับก็ เข้าห้างข้างล่าง แต่ข้างล่างคนก็เยอะนะครับบรรยากาศย่านพร้อมพงษ์นะครับ บี ที เอส พร้อมพงษ์หรือห้าง เอ็ม โพเรียม นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ ด้านบน สกายวอล์ก เริ่มเรา ชมบรรยากาศข้างล่างกันครับ ซอยอารีครับแยกซอยอารี นี่คือสุขุมวิทซอย
ดอกไม้สวยๆ ย่านพร้อมพงษ์
ร้านบ้านช่องสวยมากครับย่านนี้ มาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันย่านนี้นะครับ
ช่วงนี้ดอกซากุระบานนะครับ
ดูความคิดด้วย
ซากุระเมืองไทยฮะ พญาเสือโคร่ง
ว่า
ชมพูพันทิพย์
มีนักท่องเที่ยว เรียน
นี่คือถนนสุขุมวิท ซอยเจ็ดย่านนานานะครับ บรรยากาศช่วงนี้รถก็ติดติดติด ฝั่งนี้คือ บี ที เอส นานานะครับ รถก็ติดเหมือนกันนะครับ นี่คือนานา ซอยเจ็ด ซอยห้า ข้างหน้าเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยนะครับ นานๆจะได้เดินสักทีมาอัปเดต บรรยากาศซอยนานานะครับ ร้านอาหาร นี่ดอกไม้ บานสะพรั่ง ทุกเส้นทางเลยครับ ตรงไหนก็มีชมพู่พันทิพย์ ถ้าสีออก แป๊ดๆกว่านี้หน่อยคงจะแจ่มเลยนะครับ รถหรู ซุปเปอร์คาร์